ชัดเจนว่ามี 5 คน sitting around ที่โต๊ะ แต่มีผู้ชายคนนี้เอาก๋วยเตี๋ยวมาแค่ชามเดียว เขาไม่ได้บอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้สำหรับใคร แค่หยิบเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้น แล้ว raise สูงๆ เขาใช้จังหวะที่ทุกคนไม่สนใจ วางตะเกียบลงอย่าง suddenly ในเวลาเพียง 0.01 วินาที หญิงสาวจับเส้นก๋วยเตี๋ยวไว้อย่าง quickly เป็นการตอบสนองเร็วอย่างน่าทึ่ง ดังนั้นผู้ชายคนนั้นมอบชามก๋วยเตี๋ยวให้เธอ immediately เขาไม่สนใจคนอื่นที่กำลังนั่งหิวอยู่ เธอกินอย่าง deliciously ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้าที่ค้าขาย human ความท้าทายนั้นแท้จริงใช้เพื่อทดสอบ reflex ของเด็ก ใคร reflex ได้เร็วที่สุด จะถูกเลือกไปฝึกให้เป็นเครื่องมือโจรกรรม หลังจากนั้นเขาสั่งลูกน้องให้ disguise หญิงสาวธรรมดาให้กลายเป็นหญิงงาม หลังจากดื่มเหล้าขาวหมดขวด เธอได้prepare รับภารกิจโจรกรรมครั้งแรก แกล้งทำเป็นเมา หญิงสาว stagger อยู่บนถนน ทันใดนั้นเธอ attract attention ของผู้ชายสองคน พวกเขาเข้ามา แกล้งทำเหมือนจะ support เธอ แต่มือกลับไม่หยุดทำงาน ในเวลานี้ หญิงสาวใช้ประโยชน์จากความ guard down ของพวกเขา เพียงไม่กี่วินาที property ทั้งหมดของผู้ชายสองคนอยู่ในกระเป๋าของเธอ แต่เมื่อเธอกำลังจะออกไปพบว่ามีคนสองคน stare เธออยู่ ด้วยสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม หญิงสาว realize ว่าคนสองคนนั้นอาจเป็นตำรวจ